สวัสดีครับผมวันนี้สวัสดีกับเพื่อนๆชาว ks Relx ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ks Relx ในช่วงนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีปัญหาบ่อยกันเลยทีเดียวนะครับก็ไม่ว่าจะรสชาติที่ผิดเพี้ยนไปดูดไม่ขึ้นบ้างอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาสอนแกะตูดของมันตรงนี้นะครับบางคนนะครับอยากจะเอาตูดไปเปลี่ยน เป็นอีกอันนึงอะไรเงี้ยตูดอาจจะช็อตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าอยากจะเติมน้ำยาเป็น แบบเติมซอนิกอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับวันนี้อิ๋วก็จะมาสอนวิธีแกะนะครับวิธีแกะไอตัวเนี้ยถ้าแกะแบบธรรมดาเลยนะครับมันจะค่อนข้างยาก คือตัวนี้นะครับมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับจะเป็นล็อกด้านข้างสองข้างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ต้องปลดล็อกของมันก่อนนะครับอิ๋วก็จะใช้ตัวครีมแบบนี้นะครับ มาปลดล็อกนะครับ นี่นะครับบีบเข้าไปนะครับบีบเข้าไปบีบเพื่อให้มันปลดล็อกออกนะครับ บีบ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  นี่นะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับสองข้างนะครับอิ๋วก็จะบีบไปนะครับ พอบีบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมันจะเด้งขึ้นมานิดนึงนะครับมันจะเด้งขึ้นมา เห็นไหมครับมันจะเด้งขึ้นมาหน่อยนึง จากนั้นนะครับอิ๋วก็ จะเอามีดนะครับบางๆนะครับ มีดบางๆแบบนี้นะครับ ลงไป ให้มันตรงล็อกให้มันเข้าไปแบบนี้นะครับ พอมันเข้าไปแบบนี้แล้วเนี่ย บิดครับบิดซ้ายบิดขวาทำแบบใจเย็นๆนะครับบิดซ้ายบิดขวาให้มันขึ้นมานะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันครับบิดซ้ายบิดขวาให้มันขึ้นมาครับ นี่นะครับมันก็จะขึ้นมาแล้วสองข้างแบบนี้นะครับ จากนั้นอิ๋วก็จะใช้ ไขควงตัวนี้นะครับปากแบนแบบนี้ ด้านข้างครับ เหมือนเดิมครับบิดให้มันเข้าไปตรงล็อกนะครับแล้วก็บิดซ้ายบิดขวาให้มันขึ้นมานะครับ นี่นะครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับพอมันดังแก๊กแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาเองแต่อันนี้อิ๋วทำด้วยความใจร้อนไปหน่อยนะครับมันก็จะเลยเป็นรอยแบบนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าทำด้วยความใจเย็นๆนะครับ รับรองว่าขึ้นมาสวยงามแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ไม่สวยนะครับ ก็ ลองเอาไปประดิษฐ์ หรือว่าลองเอาไป เปลี่ยนการใช้กันดูเองก็แล้วกันนะครับ แต่ทำด้วยความใจเย็นนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัว KS ตัวนี้นะครับ ก็แกะค่อนข้างที่จะไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพียงแต่เราจะต้องมีครีมตัวนี้นะครับ ไว้หนีบหนีบหนีบมันให้มันปลดล็อกก่อนนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ใช้สันมีดบางๆแบบนี้นะครับ เข้าให้มันเข้าล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็บิดขึ้นนะครับ บิดขึ้น บิดซ้ายบิดขวานะครับ จากนั้นก็จะเป็นไขควงปากแบนๆบางๆแบบนี้เลยนะครับ ให้มันมีความแข็งนะครับ ก็เข้าไปแล้วก็บิดซ้ายบิดขวา แค่นี้เองนะครับ เราก็จะถอดเจ้าหัว KS แบบนี้ได้ง่ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้อิ๋วก็ขอจบการถอดหัว KS Relx เพียงเท่านี้ครับผม